สวัสดีครับ ผมพีรพัฒน์ตั้งสุกุลนะครับ ผู้ดำเนินรายการอ่า The Cooking Lab นะครับของสภาอุตสาหกรรมจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้ผมมีผู้ดำเนินรายการอีกท่านหนึ่งนะครับ เป็นผู้ดำเนินรายการกิตติมศักดิ์นะครับ พี่กมลพรนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่กมลพรครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
แล้วก็อยู่กับน้องช่วยแนะนำตัวด้วยนะครับ กับพี่หญิงนะครับเชิญครับ
เอ่อชื่อสวัสดิ์กมลหยางสิริวงศ์ค่ะ
ค่ะ วรรณรักษ์ หยางสิริวงศ์ค่ะ ชื่อพี่หญิงนะคะ ค่ะ
อืมครับผมพี่หญิงครับอ่าตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Hosanna ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ชื่อชื่อเพราะมากเลยครับ Hosanna นี่แปลว่าอะไรครับพี่หญิง
เป็นคำสรรเสริญนะคะ
ขออนุญาต
ให้มันเป็นภาษากรีกนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
อืมเป็นคำสรรเสริญภาษากรีกใช่ไหมฮะ
ค่ะ ภาษากรีก
แปลว่าอะไรครับพี่พอทราบ
คือให้มันสูงขึ้นให้มันดีขึ้นค่ะ ทุกอย่างมันก็คือมันจะดี
อ๋อ เหมือนคล้ายๆกัน uplift คือให้มันสูงขึ้น
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
คล้ายๆคำอวยพรด้วยอย่างเงี้ยนะคะ
คำอวยอวยพระพรประมาณนั้นค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นชื่อที่ดีนะคะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
เป็นชื่อที่เอ่อมีความศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมอาหารของ Hosanna ที่เนี่ยเป็นอาหารใต้เลยนะพี่
ใต้เลยค่ะ
ของพี่ไม่ทราบเอ่อมาจากจังหวัดไหนฮะ
เอ่อ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
อ๋อพี่อยู่ของสงขลา
อ๋อจากสงขลาเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อยู่อุดรมาหลายปีแล้วพี่
ยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
ยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับ
ค่ะแล้วเราทำอาหารนี้มาก็จะสิบปีแล้วค่ะ แต่ในนามร้าน
ครับ
ร้านเก่าก็คือครัวคุณหญิง
ครัวคุณหญิงนะฮะอ๋อโอเคครับเดี๋ยว
ใช่ค่ะ ค่ะเป็นของ
เชิญพี่พี่โป้ย
ค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องบอกว่าร้านถึงแม้ว่าจะอยู่ไกลขนาดไหนนะคะ แต่ว่าด้วยด้วยความมีชื่อเสียงแล้วก็ความมีคุณภาพของอาหารเมนูอาหารที่น่าประทับใจคนใต้นะคะ
อืม อืมครับ
อย่าว่าแต่คนใต้เลยค่ะ คนอีสานอย่างเราเนี่ยก็ต้องบอกว่าอดไม่ได้เหมือนกันนะคะ
อืมอืม
วันนี้เนี่ยก็ต้องขอคุยเบื้องต้นกับคุณแม่นะคะ พี่หญิงนะคะ ซึ่ง
อ่า
ท่านมีแนวคิดยังไงที่ได้เอาอาหารอร่อยๆเนี่ยมาให้เราได้ทานในวันนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
คือ เอ่อ เดิมทีแล้วเรา เราเป็นคนภาคใต้อะค่ะ เวลาเราจะไปทานอาหารใต้ คืออาหารอีสานเรา เรา เราก็กินอยู่แล้วนะคะส้มตำมันเป็นเรื่อง
อืมครับครับ
เรื่องปกติ แต่พอเราอยากกินอาหารใต้มันไม่มีร้านไหนที่ทำแล้ว
อืม
ให้เรากินแล้วมัน มัน มันมีความรู้สึกว่ามันเป็นภาคใต้
มันไม่ original
รสชาติ ใช่ไม่ใช่ค่ะ มันไม่ดั้งเดิมอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืมครับครับ
แล้วก็เลยมี มี เอ่อ ได้ ได้ทำร้านขึ้นมา เราก็มีความรู้สึกว่าเราทำกินอย่างไร เราก็อยากให้คนที่ได้ทานน่ะค่ะกิน
อ่ะฮะ ลูกค้าทานอย่างนั้น
การทานแบบนั้นนะคะ ก็คือเรา
อืม
เรา เราทำจากหัวใจเราอะค่ะ
ครับผม
ถ้าเราอร่อยลูกค้าก็ต้องอร่อย
ค่ะ
แล้วก็วัตวัตถุดิบทุกๆอย่างอะค่ะ
สุดยอดครับ
เราก็จะสดใหม่วันต่อวันนะคะ
อืมครับผม
ค่ะ
เป็นปลาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
อย่าง อย่างปลานะคะ
อืม
จะเป็นปลาที่เราสั่งจากกรุงเทพเลย
เป็นปลาจาระเม็ดหรือ
อืม
ปลาจาระเม็ดค่ะ
เปล่าคะอ๋อ ปลาจาระเม็ดเลยนะคะ
จานละเม็ดเลยนะตัวนี้อ๋อครับผม
ใช่ค่ะ เรา เราทำเหมือน
อืม
เอ่อ ณ วันนี้ เอ่อ สถานการณ์โควิดเข้ามาใช่ไหมคะ เราก็ทำให้มันเป็น
ครับ
เอ่อ ปิ่นโตครัวของบ้านลูกค้าทุกๆท่าน
อ่าโอเคเลย
อืมค่ะ
อย่างนี้ค่ะ Delivery ไป
Delivery เลย
ใช่ค่ะ
ครับผมครับผม
แล้วก็ เอ่อ ลูกค้าทุกท่านก็จะสั่งออเดอร์มาดูเมนูเราล่วงหน้า
ครับ
นะคะ ทุกๆวัน เจ็ดโมงเช้าก็จะมีเมนูมา ค่ะ
อ่าสั่งออเดอร์มาเลย
เมนูก็แล้วก็สามารถสั่งออเดอร์ได้เลยค่ะเที่ยงก็ได้รับประทานถ้าต้องต้องการเป็นรอบเย็นก็แจ้งเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
อ๋อครับผมอันนี้พี่ส่งส่งโดย
ค่ะ
Grab หรือว่าเราส่งกันเองฮะ
ส่ง Grab ค่ะ
ส่ง Grab เลยนะฮะ
แต่แต่เราเราจ้าง Grab ให้ให้เขาทำเป็นเอ่อพิเศษค่ะ
อ๋อเป็น Grab พิเศษ
เป็น Grab พิเศษค่ะ
ครับ ครับผมขออนุญาตครับน้องซินครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าน้องซินทำอาหารเก่งไหม
ก็
หรือกำลังเรียนอยู่เรียนทำ
ไม่เก่งเท่าคุณแม่ค่ะ
อืม
อืมครับผมอยากให้น้องซินแนะนำอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้จะเป็นแกงปูใบชะพูนะคะเป็นเราใช้เนื้อปูเป็นกันเชียงปูเลยค่ะ
สีเหลืองๆน่าทานมาก อืมอืม
แล้วก็มีผสมในน้ำแกงก็จะมีเนื้อปูอยู่ด้วยค่ะ
กันเชียงปู อื ม
อืม
ใช่ค่ะเราจะทานคู่กับเอ่อเส้นหมี่นะคะ
ครับผม
เราจะเป็นแกงเส้นหมี่แกงปูใบชะพูค่ะ
เส้นหมี่ตัวนี้เลยนะครับ
โอ้โห
ทานคู่
อืม
เมนูนี้
กัน
ทานคู่กัน
บอกว่า
ใช่ค่ะ
ขาดไม่ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ต่อเลยค่ะ
เมนูนี้
เป็นเมนูขายดีเลยค่ะ
ขายดีเลยอืมอืมอืม
เอ่ออีกเมนูหนึ่งก็จะเป็นสลัด Hosanna ค่ะ จะเป็นสลัดน้ำถั่ว
อ่าฮะ
ก็เป็นสูตรพิเศษของคุณแม่ค่ะทำเองไม่เหมือนที่ไหนแน่นอนค่ะ
อื
ใช่ค่ะ
มมีอะไรบ้างครับพี่หญิงครับน้ำถั่วสลัดน้ำถั่วครับ
น้ำถั่วนี้เราเราก็จะใช้ถั่วลิสงอะค่ะเอามาคั่วเองเรามาปั่นแล้วก็
อ๋อคั่วก่อนด้วย
คั่วก่อนค่ะต้องคั่วให้หอมให้
ให้หอม อืม
ใช่ค่ะ
สุกก่อน
อืมอืมอืม
แล้วก็เครื่องเครื่องที่จะมาทำค่ะเราทำเป็นสูตรของมาเลเซียก็เพราะเราเป็นคนภาคใต้
มาเลเซียเลยนะฮะ
ใช่ค่ะก็คือต้อง
อืม
สุดยอดมากครับ
เอาเอาเอาเครื่องเทศอะค่ะมาคั่วมาทำมันถึงจะเอ่อมาเอ่อตำแล้วก็ถึงจะเป็นเครื่องแกงออกมาเราไม่ได้เอาซื้อเครื่องแกงมาทำนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
เรารังสรรค์เองเพราะฉะนั้นถามว่า เอ่อสลัดแขกทั่วๆไปมีเยอะค่ะน้ำถั่วแต่ว่า
ครับ
อืม
ครับ
รสชาติเอ่อบอกได้เลยว่าของเราจะไม่เหมือนคนอื่น
แตกต่างแน่นอนนะฮะ
แตกต่างแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับสำหรับพี่โป้ยเมนูนั้นอะไรฮะพี่โป้ยพอทราบไหม
ค่ะ
เมนูนี้ใช่ไหมคะ
อ่าครับผม
ต้องเป็นแกงเหลืองค่ะ
อืม
แกงเหลืองสับปะรดปลาอะไรนะคะพี่หญิง
เอ่อ
ปลากระพงค่ะ
ปลากระพงค่ะ
กระพงด้วยอือหือ
จะบอกว่าแกงเหลืองเนี่ย
แต่อันนี้จะเป็นมะละกอนะคะ
ใช่ไหมคะ